โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วย นะจ๊ะ มาอยู่ที่ Zeus vs Hades นะครับ God of War นะครับเกมนี้อีกแล้วนะครับคือผมปั้นต่อมาหลาย อี พี มากเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะไปจบที่ อี พี เท่าไหร่นะครับ ก็ ยังไงก็ขอ เกมนี้เป็นตัวเลือก อีก อีกในเอ่อเขาเรียกว่าสาย ปั้นแล้วกันนะครับ มา โอเค ไม่เล่นไม่ได้เกมเนี่ย เฮ้ยความผันผวนขอเลือกเป็นแบบ แดงๆครับผมผมชอบแดงๆครับ แดงๆว่ามันปั้นมาหลายเกมแล้วนะจะเล่นแบบน้อยมันก็ไม่ไหวนะมันก็ไม่ใช่เรื่องนะ ก็เล่นได้แต่ถ้าแตกมันก็แตกน้อยแต่ถ้า ซื้อเยอะถ้าแตกก็แตกเยอะ แต่ถ้าไม่แตกก็เสียเยอะนะครับ มันมีแค่เส้นบางๆนะครับ มันก็ไม่ใช่ว่าจะดีอ่ะ กลางๆแล้วกันนะครับ ไม่ซ้ายไม่ขวาจนมากเกินไปนะครับ ขอแบบว่ากลางๆแล้วกันนะ โอ้โหถ้ามันมาแถวตรงนี้ผม สันนิษฐานไว้เลยว่า ไม่แจกแน่นอน มาแถว จี ห้า นะ รอบนี้ไม่แจกครับ ผมว่าใช่เลย แล้วก็ให้คูณยี่สิบด้วยนะ จะออกเกินสองได้หรือเปล่าดิ ดูแล้วยิ่งยากใหญ่เลยครับ เรียบร้อยเหมือนที่คิดไว้เป๊ะเลย ถ้าออกแบบนี้ ซื้อไปเป็นแสนได้มาห้าร้อยสี่สิบ บ้าเปล่าวะ ขอลดลงมานะครับขอถอยลงมาหน่อย มารอบนี้ ผมคงต้องถอยนะครับ ถ้ารอบแรกไม่ให้ก็คงต้องถอยเฮ้ยมันจะขยับมา ได้เป็นคูณสามนะครับ มีมาอีกหรือเปล่าขอเป็น วาย แถวที่สามหน่อยมา มาไหมครับเมื่อกี้ออกแค่เดียวนะครับรอบนี้ขอออกสัก สองตัวขึ้นไป จะได้ไหม เป็นได้ไหมอ่ะจะเป็นไปได้ไหม เป็นไปไม่ได้นะ อีกแล้วนะครับ สงสัยมันสูงเกินไปนะครับดูดิ สี่ร้อยห้าสิบอ่ะ ถอย ถอยแล้วถอยอีกนะครับ ถอยยาวเลยอ่ะตอนเนี้ย ถอยมาสามเก้าแล้วนะ ถอยมาสองเก้าเอง เอาอีกแล้วมึงลงตรงนี้อีกแล้ว คูณก็น้อยวายก็ไม่ออกเพิ่ม หรือว่าต้องกดช่วย กดช่วยครับ โอ้ จากที่ช่วยกลายเป็นซวยเลยนะครับ เรียบร้อยว่ะ เฮ้ยไม่มานะครับตอนนี้ทำไงดี ลดลงมาครับ ตอนนั้นผมผมเคยซื้อแบบว่าราคานี้นะครับแตกเป็น เอาเป็นเอาตายเลยนะครับเนี่ยหมื่นสามห้าร้อยเนี่ยแตกไปประมาณหกหกหกแสนนะตอนนั้นน่ะนานแล้วนะครับ แตกโหดมาก ถ้ามันจะแตกมันก็แตกแต่มันไม่แตกให้ไงมารอบนี้ เอาหน่อยเว้ย ตึงมือเหลือเกินครับตอนนี้ ตึงเปี้ย เออออกรอบแรกเลยครับซื้อเยอะแม่งไม่ออกนะครับ พอซื้อน้อยออกแถวตรงนี้เลย มาดิครับรอบนี้มันต้องเอาหน่อยแล้วนะ ขอวายสองตัวได้ไหม นี่ไงวายออกแล้วนะครับสองตัวคูณแปด น่าจะให้เป็นแปดนะครับ ไม่เป็นไรให้สามก็ได้ แต่ขอวายอีกตัว เซ็นไปดีครับ เหมือนมันเอารอบที่ผมเสียไปสามรอบแรกเอามาแจกในรอบนี้เลยนะ มันทอนมาให้นะครับเนี่ยอย่าเพิ่งดีใจครับคือมันให้ที่เราเสียไปสองรอบแรกหรือว่าสามรอบแรก ที่ผ่านมานั่นแหละ แสดงว่ามันเอา เบ็ดสูงๆมาแจกเบ็ดน้อยนะครับ เอาอะครับคุณดู ใช่เลยไหม นี่ไง มาเดี๋ยวถ้าผมลองรอบเนี้ย ถ้ามันไม่มาเกินสองนะแสดงว่าน่าจะเป็นแบบที่ผมคิดไว้นะครับ อ่ะรอบนี้ แสนหกเลยแล้วกันนะครับ โอ้หลุดลงมาอย่างเยอะเลยนะครับตอนนี้นะ มา นี่ไงเป็นไงเป็นไง โอ้โหแม่ง เป็นแบบที่ผมคิดไว้เลยนะครับ เฮ้ยยังยัง มันอาจจะไม่เป็นแบบนั้นเสมอไปก็ได้นะครับ แต่ก็คิดลบไปก่อนนะครับ เวลาเสียใจก็จะได้เสียใจแบบน้อยๆหน่อยนี่ไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวายออกสามตัวเฮ้ย สามตัวว่ะเฮ้ย เอาดิครับซูดมาเต็ม แต่ลุ้นสองแถวแรกนะครับต้องเหมือนนะถ้าไม่เหมือนก็ตบนะเพื่อน ตบหัวทิ่มอะ หยอกหยอกหยอก นี่ไง มันต้องแบบนี้ครับผม เฮ้ยทำดีเว้ย เฮ้ยแต่เหลือแค่สองรอบเองว่ะ โอ้โหไม่ไม่น่าจะเซ็นนะครับตัวถูกเข้านะ ยังไม่กำไรครับตอนเนี้ย โอ้โหมีว่าวด้วย เชี่ยเอ้ยแม่ง เหมือนจะแตกนะครับ แต่ก็ไม่แตกนะ เรียบร้อยว่ะครับคุณดู ถ้ามันจากตรงเนี้ยมันอยู่ฝั่งซ้ายมือ อันนั้นอ่ะผมอาจจะได้แม็กวินเลยก็ได้นะครับรอบเนี้ย แต่มันอยู่ฝั่งขวามือนะครับ มันไม่ได้ มันได้อยู่แต่มันได้น้อยมันได้แบบไม่คุ้มนะ เพราะว่าเกมมันแจกจากซ้ายไปขวานะครับ มันไม่ใช่เว้ยมันไม่ใช่เรื่องไง แต่ก็เอาเหอะนะ มันก็ ทำให้ผมได้แม็กวินมาสองรอบแล้วเกมเนี้ย อาจจะเป็นผิดที่ผมด้วยนะครับไม่ไม่โทษใครนะโทษตัวเองอย่างเดียวเลยนะครับเพราะว่า เล่นมาหลายเกมแล้วนะครับมันน่าจะพอได้แล้วนะครับแต่ ใจมันอยากฮึกเหิมนะครับ อยากสุดนะครับ อยากได้แบบว่าคลิปสุดๆแต่มันไม่สุดนะครับ มันสะดุดซะก่อนนะ โอ้โห สงสัยคงต้อง ลาว่ะเฮ้ย เรียบร้อยครับผม มาเอาอีก ไม่ยอม รอบนี้ขอลดลงมาหน่อย จะลดหรือว่าจะเพิ่มดีวะ เฮ้ยแต่ถ้า ถ้ามันมารอบนี้ผมถ้าผมไม่ซื้อผมเสียดายแย่เลยนะ มาผมซื้อเลยแล้วกันนะครับ ถ้ามันมาแล้วถ้าผมไม่ซื้อ ผมเสียดายแย่เลย เพราะฉะนั้น ซื้อเออซื้อไป มาดิ นี่ไงวายออกแล้ว อย่าเพิ่งเศร้าเหงาซึมนะครับ มันต้องมีความหวังครับ แถวสองอะ แถวที่สองมาเถอะนะ แถวสองมาดิ แถวที่สอง มาทำไมแถวที่ห้าวะ แถวที่ห้ามันจะมาทำไมวะเนี่ยโอ้โหดูดิ เรียบร้อยเลยเลยครับเนี่ย โอ้โหแม่งเอ้ย จบกันครับ อือหือเสียดายแย่พองนี่สัตว์เอ้ย เรียบร้อย โอ้ย โอ้รับไม่ได้ว่ะ รับไม่ได้จริงๆนะครับ โอ้ย ไม่เกณฑ์ขึ้นเลย สรุปคิดไปเอง